สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวดีๆมาฝากมาบอกมากล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่า วันนี้เยียวยาเกษตรกร ทำไมไม่ทั่วถึง เก้า มิถุนายนนี้แกนนำสวนยาง หึ่มแล้วว่าถ้าไม่ได้คำตอบจะเคลื่อนไหวแน่ๆสำหรับเยียวยาเกษตรกรนั้น สวนยางชายขอบ รู้สึกผิดหวังที่เลื่อนการประชุมไร้เอกสารสิทธิ์ ออกไปไม่มีกำหนดขณะที่อุทธรณ์ก็ได้ขีดเส้นตายคือแค่ห้ามิถุนายนก็ถือว่าสั้นเกินไป ผวากลัวจะโดนลอยแพเคลื่อนไหวกดดันชี้ไม่มีคำตอบวันที่เก้ามิถุนายนสคยทจะนัดประชุมจุดพลุรวมพลคนอกหักชวดเงินเยียวยา เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราก็ไปรับชมและก็รับฟังเลยนะครับก่อนอื่นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายศิวะ ศรีชายรองเลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยหรือสคยทเผยกับ นักข่าวว่าได้รับทราบข่าวว่ามีการเลื่อนประชุมเพื่อพิจารณาคุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิเยียวยาเกษตรกรจากภาวะวิกฤตโควิดของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อเยียวยาเกษตรกรเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เองได้สร้างความโกลาหลสับสนโอลหม่านขึ้นมาในกลุ่มเกษตรกรต่างๆที่ยังไม่ได้รับสิทธิเยียวยาเกษตรกรทั่วทั้งประเทศเป็นอย่างมากเหตุเพราะความไม่มั่นใจและขาดความเชื่อมั่นในแนวทางและวิธีปฏิบัติของหน่วยงานต่างๆของรัฐที่มีหน้าที่รับขึ้นทะเบียนทั้งแปดหน่วยงานความไม่มั่นใจและขาดความเข้าใจในเกณฑ์กฎเกณฑ์เงื่อนไขและข้อระเบียบอะไรต่างๆ ที่แต่ละหน่วยงานกำหนดขึ้นมาแต่ขาดการประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงความลักลั่นของระเบียบข้อกฎหมายที่ต้องนำมาใช้อย่างเชื่อมโยงกันทำให้เกิดความล่าช้า ขั้นตอนต่างๆทั้งตัวเกษตรกรเองและก็เจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติงานในพื้นที่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นทุกข์ของเกษตรกรทั้งสิ้นโดยเฉพาะการเปิดให้มีการยื่นอุทธรณ์สิทธิเยียวยาเกษตรกรในกรณีที่โดนตัดสิทธิ์หรือไม่ผ่านการพิจารณาในระยะเวลาที่กระชั้นชิดและสั้นเกินไปก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงที่ห้ามิถุนายนในขณะที่การตรวจสอบสิทธิ์ ก็ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าคลานเหมือนเต่ายิ่งสร้างความสับสนและกระวนกระวายใจขึ้นมาในหมู่เกษตรกรให้มากยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ข่าวการพิจารณากำหนดเงื่อนไขและก็กฎเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรเป้าหมายกลุ่มที่สอง ที่ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าจะกำหนดให้เกษตรกรที่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมจะต้องเป็นเกษตรกรที่ดำเนินการในพื้นที่ที่ตุกถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นหรือไม่ หรือมันจะมาครอบคลุมถึงเกษตรกรในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทุกรายที่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐทั้งแปดหน่วยงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือไม่อย่างไรนั่นเอง ปัญหาการเยียวยาเกษตรกรล้วนแต่เป็นความทุกข์ใจและความยุ่งยากและลำบากในการปฏิบัติของเกษตรกรกับความไม่ชัดเจนแน่นอนเหล่านี้เกษตรกรต่างเฝ้ารอการประชุมพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองในวันที่สี่ที่ผ่านมาอย่างใจจดใจจ่อขณะเดียวกันระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ยื่นขอยื่นอุทธรณ์ก็กระชั้นชิดเข้ามาผลปรากฏว่าคณะกรรมการเลื่อนเลื่อนเลื่อนประชุมและยังไม่มีกำหนดประชุมหมายความว่าการพิจารณาและการจะได้รับสิทธิ์เยียวยาของเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรทั้งทั่วประเทศก็จะต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นเองท่ามกลางความไม่แน่นอนและความทุกข์ยากลำบากอย่างท่วมท้นในสภาวะวิกฤตเช่นนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ต่างก็มีความต้องการให้แก้ปัญหาการเยียวยาเกษตรกรเป็นข้อๆผมก็จะบอกไว้เป็นดังต่อไปนี้เลยนะครับ หนึ่งก็คือคณะกรรมการกลั่นกรองเร่งประชุมพิจารณาและเสนอครม.โดยเร็วที่สุด สอง พิจารณาขยายเวลาการยื่นอุทธรณ์ของผู้เสียสิทธิ์ต่างๆเนี่ยออกไปได้ไหมจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่เกษตรกรทั้งประเทศไม่อยากกระทำคือการต้องไปยื่นอุทธรณ์หรือการต้องไปเรียกร้องไปชุมนุมขอความเป็นธรรมที่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน้ากระทรวงการคลังด้วย ขีดเส้นภายในวันที่ เก้า นี้จะต้องทราบคำตอบว่ารัฐบาลจะมีแนวทางอย่างไรที่จะให้ความกระจ่างแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นั่นเองว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมคืบหน้าข่าวคราวเป็นเช่นไรหรือจะพิจารณากันเป็นอย่างไรแล้วผมจะมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ